ที่ตรงข้ามมันมีสองห้าจงอยู่ตรงกลางเหมือนกับเช่นดาวเหืออย่าให้ร่างก,กายอ่อยาหรืออยาสนองกิเลสข,ของมันจงแน่วแน่อยู่ตรงกลางเมื่อเราระหนักคือความชั่วร้ายจากมายาความกังวลทั้งหมดก็จะหายไปเราจะสัมผัส ความรักและการยอมรับความรู้สึกทั้งสองอย่างนั้นเหมือนกันเมื่อมีความรู้สึกนี้เราจะไม่รู้สึกเกลียดใครอีกเลยแม้แต่คนที่โหดร้ายกับเราเราก็จะไม่รู้สึกเกลียดเขาแต่ในทางตรงกันข้าเราจะพยายามวิเครอบคนคนนั้นในแง่ของฐานโลกที่จะมีสิ่งให้ยึดถีอ เมื่อประตูแห่งความรู้เปิดขึ้นความการุดาเท่านั้นที่จะอยู่กับเราความคิดสร้างภาพลงตาในสมาธิปัญญาแยกความจริงกระวัาเป้าหมายและสิ่งเ่น,นมันอยู่ในตัวข้าและตัวท่านและมันทำให้เกิดความเข้าใจผิดในชีวิตมนุษย์ มีเรื่องราวต่างๆพรอบอารมณ์ความโลภก,การยึดติดและความปรารถนาจับเราไวบวงจรของการเกิดการแกร่การเจ็บและการตายทำให้ความคิดฝังอยู่ในใจของเราฝังแน่นไม่ไปไหนจงสลัดภาพลวงตาทิ้งไปซะเมื่อเรา ออกจากภาพลวงตาได้ชีวิตของเราจะเป็นอิสระและไม่ถูกคุกคข่ด้วยการมีศีลสมาธิและปัญญาอริยสัจสีคือความจริงข้อหนึ่งเมื่อมีการเกิดความทุกข์จะเป็นเงาติดตามตัวของมนุษย์ข้อสอง ผลของความถือคือการยึดติดกับบางสิ่งไม่ปล่อยวางบางสิ่งซึ่งจะเลือนหายไปแล้ะหดทาเคือข้อสามที่สำคัญเราต้องเข้าถึงการไถ่บาปตั้งต้นอยู่บนทางสายกลางสิ่งใดที่มันเข้ามาหาเราไม่ว่าจะเป็นข่าวดีหรือขาว แต่หางบนขนทางนี้และท่านจะเห็นความจริงกันสูงสุดนี่คือขนทางอะไรมักมีอกแหวผ่านขนทางนี้ปัญญาเห็นชอกนำริชชอบจุรจาชอกประพฤติชอกประกอบสัมมาอาชีพชอกมานาชอกมีสติชอก และสุดท้ายมีสมาธิชอบ ข้าคือศาสนาธรรมชรนัมกัจฉาเมผลขนาที่ข้าคนผจะเป็นผลทา